ไม่เป็นไร เพราะนั้นธรรมดาสังขารทุกชีวิตก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน นั้นพวกเราก็ ทุกคน ก็ไม่ประมาทในชีวิต เพราะโลกใบนี้ ที่พวกเราได้มีโอกาสเกิดมา ถือว่ามีบุญ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เป็นคน ที่ได้มีอวัยวะสังขารร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ สภาวะจิตใจก็ปกติธรรมดาทั่วๆไป อาตมาก็เคยเห็น คนที่เขาเกิดมาแล้วเนี่ยเขาไม่สมบูรณ์ ไม่สมประกอบในส่วนของร่างกายและจิตใจ ที่ใกล้ๆวัด เขามีโรงเรียน พิเศษ พิเศษ โรงเรียนพิเศษเด็กๆที่เขาเอามาเรียนเอามาสอน ก็คือเด็กพิเศษ ก็คือเกิดมาแล้วร่างกาย ก็บาง ร่างกายบางคนก็สมบูรณ์ แต่ ด้านจิตใจสภาวะของจิตใจนั่นไม่สมบูรณ์ เกิดมา บางคนก็ <coughs> บอกก็ไม่ได้โยม แล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วแต่มันจะทำ มันอยากจะพูดมันอยากจะวิ่งมันอยากจะอะไรก็เรื่อง บอกไม่ได้บังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนชนิดนี้เกิดมาแล้วนี่ก็แสดงว่าเขามีส่วน หนึ่งที่ยังเหลืออยู่ คือวิบากกรรมส่วนที่ไม่ดียังเหลืออยู่ ยังใช้ไม่หมด ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ต้องเอา มาใช้ในโลกที่เกิดมา ในชาตินี้ เขาก็เลยรับผลวิบากกรรม ในส่วนที่เขาทำมาไว้นั่นมันยังไม่หมด เลยมาเสวยผลแห่งการกระทำที่เขาทำมาไว้ เพราะนั้นที่เราเกิดมามีสภาวะร่างกายที่สมบูรณ์ มีจิตใจที่ปกติ ไม่เป็นคนวิปริตเรื่องของจิตของใจนี่ก็ถือว่า พวกเรามีบุญด้วยกันทุกคนนี่แหละมีบุญถึงได้เกิดมามีสภาวะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีบุญแล้วเนี่ย เรารักษาสภาวะบุญเอาไว้และเสริมสร้างบุญให้เกิดขึ้น เหมือนเรามา มีทุนอยู่เหมือนเรามีทุนอยู่ เท่าๆอยู่ มีทุนอยู่ อย่างเช่นมีเงินอยู่100 บาทเนี่ย เรามีติดตัวมาเนี่ย เราก็มาลงทุนก็เสริมสร้างทุนให้มันขยาย ไม่เพิ่มขึ้น ให้เจริญงอกงามขึ้นมีการลงทุนแล้วก็เพิ่มทุน แต่ทุนนั้นไม่หายไปมันอย่างพวกเรานี่แหละ เกิดมาแล้วเนี่ยมีบุญอยู่เหลืออยู่บ้าง เราก็มาเสริมสร้างทำบุญให้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเจริญงอกงามขึ้น เพื่อเหตุเพื่อปัจจัยที่จะทำให้เรา ไปอยู่ในภพที่ดี ในปัจจุบันนี้ก็ดีในอนาคตข้างหน้าก็ดีเราก็จะเสริมสร้าง ตัวนี้เกิดขึ้นแก่พวกเรา เพราะนั้นสิ่งที่จะสร้างเสริม ให้บุญกุศลคือความดีที่เป็นทุนที่เราเหลืออยู่แล้วก็เราเพิ่มทุนส่งทุนให้ไปนั้น คือเหตุปัจจัยที่เราต้องปฏิพฤติปฏิบัติ ก็เริ่มแต่คือเรานี่มีศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อโยม ความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความศรัทธาตั้งใจเลื่อมใส มีความพออกพอใจ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะพระพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสสอนเรื่องกรรม เรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องของกรรมโยม คือการกระทำของเรานี่แหละ การกระทำของเราเนี่ยส่วนที่เป็นกุศลคือความดีแล้วก็เพิ่มพูนในการปฏิบัติ ส่วนที่มันเป็นอกุศลคือความไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ทำ นี่เชื่อเรื่องของกรรม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงพูดเรื่องกรรมคือการกระทำเนี่ย ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องที่จะเราต้องไป <coughs> อ้อนวอนขอร้อง จากเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งมาดลบันดาลให้เรา เป็นคนดีคนชั่วหรือจะทำอะไรก็เกิดจากการบันดาลของเทพเจ้าเราไม่พระพุทธเจ้าไม่ตรัสสอนอย่างนั้น ท่านเชื่อเรื่องของกรรมกรรมคือการกระทำความเชื่อระดับพื้นฐานของสังคมของโลก ของมนุษย์เราเนี่ยท่านก็เชื่อเรื่องการทำความดีความชั่ว นี่ระดับพื้นฐานของสังคมของโลก ที่เราอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีสบายได้เนี่ย ก็เพราะเราสังคมของโลกเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม คือทำดีทำดีเชื่อเรื่องทำดีได้ดี ทำชั่วโดยชั่วทำดีมีผลคือความสุขทำชั่วมีผลคือความทุกข์ ทำดีมีผลคือความสุข นี่คือความเชื่อระดับพื้นฐานของสังคมของโลก ทั่วไปเป็นทุกศาสนาเขาก็เชื่อเรื่องนี้ แต่ศาสนาพุทธเราเนี่ยสูงกว่านั้นไปอีก ระดับพื้นฐานแล้วก็ระดับสูงขึ้นไป คือเรื่องเชื่อเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกของโลก เป็นผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด คือดับ คือหมดกิเลส อาสวะทั้งหมดสิ้นไป ในศาสดา ที่อยู่ในโลก ก็ยังไม่พูดถึงเรื่องการบรรลุธรรมการหมดกิเลส แต่พุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้บรรลุธรรม คือหมดกิเลส อาสวะทั้งหลายหมดสิ้นไปนี่คือความเป็นพุทธเจ้า ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลสยังไม่สิ้นอาสวะ ถึงจะบรรลุอย่างอื่นที่เป็นคุณธรรมอย่างอื่น ก็ยังไม่ถือว่าความเป็นพระพุทธเจ้า ยังอยู่ในโลกียะไม่ถึงโลกุตระ แต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นผู้ บรรลุธรรมสูงสุดโยม สูงสุดคือ หมดกิเลสอาสวะทั้งหลายหมดสิ้น นี่คือความเป็นพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในบรรดาศาสดาที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ ตามประวัติที่เราได้ศึกษาเนี่ย ก็เพียงแต่บรรลุธรรมแต่ไม่ถึงกับที่จะ หมดกิเลส หมดกิเลสอาสวะทั้งหมดไม่มีเฉพาะในการกล่าวเอาไว้แล้วเนี่ยอย่างที่ศาสดาอื่นที่นอกพุทธศาสนาเราเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องความรัก ความรัก ความรักนี่ก็ต้องให้มารัก รักตัวเอง ถึงจะได้บุญ เรียกร้องให้คนอื่นรักตัวเอง อย่างพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเนี่ยก็ให้เชื่อให้ฟังพระผู้เป็นเจ้า แล้วให้รักพระผู้เป็นเจ้า ให้รักตัวเอง แต่พุทธศาสนาท่านไม่บอกอย่างนั้น คือท่านไม่ให้รักพระพุทธเจ้า ไม่ได้รักแต่ท่านให้ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ผู้ใดปฏิบัติธรรม เห็นธรรมเข้าใจธรรม ก็ได้ชื่อว่าบุคคลนั้นเห็นพระพุทธเจ้าอยู่กับพระพุทธเจ้า นั่นเราท่านทั้งหลายก็ มาเพื่อปฏิบัติ ก็เหตุปัจจัยที่เราจะต้องเข้าถึงสภาวะในการปฏิบัติในการลงทุนที่จะเพิ่มพูน ในสิ่งที่เป็นกำไรเสริมสร้างขึ้นมาเนี่ยคือการปฏิบัติ ปฏิบัติอยู่ที่ไหน ปฏิบัติกายปฏิบัติใจ กายของมนุษย์ใจของมนุษย์ โลกใบนี้โยม โลกภายนอก วัตถุสิ่งของที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มันเป็นของเป็นวัตถุมันกลมๆเรียกว่าโลกกลมวัตถุเป็นโลกกลม สิ่งที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมีสิ่งชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ เป็นโลกใบนี้ก็เป็น ห่อหุ้ม สัตว์โลกทั้งหลายเอาไว้ โยมห่อหุ้มเอาไว้สำหรับ ปุถุชน ที่ยังอยู่ในโลกนี้ เรียกห่อหุ้มเอาไว้โยม จะไปไหนมาไหน ก็ต้องตกมาอยู่ในโลกใบนี้จะต้องมาตายอยู่ที่นี้ แม้กระทั่งพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ก็มีความรู้สามารถที่จะไปดาวดวงอื่นได้ แต่ก็เวลาต้องกลับลงมาอยู่ในโลกใบนี้เหมือนกัน ต้องตายอยู่ในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้จึงเป็นสิ่งที่ห่อหุ้ม โลกสัตว์ทั้งหลายเอาไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ถ้ายังมีธรรมะมีข้อปฏิบัติเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทะลุออกจากโลกนี้ไปได้ ทำได้เหมือนกันโยมทำได้แต่ต้องอาศัยธรรมะพุทธเจ้าไปปฏิบัติ คือ สร้างพลัง ศีลสมาธิปัญญา สู่ที่จิตใจของเรา พุ่งกระแสแห่งความรู้สึกของเราให้เหนือ อยู่ในโลกใบนี้ คือโลกธรรมทั้งแปดเนี่ย ถ้าพุ่งออกได้ก็สามารถจะหลุดรอด การกักขังของโลกเอาไว้อยู่เหนือโลก เพราะนั้นเราต้องมาปฏิบัติโยมปฏิบัติฝึกกายฝึกใจของเราให้เกิดขึ้นเรียกว่าสร้างพลัง สร้างพลังมาฝึกสติโยม อย่างที่อาตมาว่าสติสันติพุทโธ สติก็ในที่นี้ก็หมายถึงเรามาฝึก อย่างญาติโยมที่มีบทกรรมฐาน อยู่ในอานาปานสติกรรมฐานสติปัฏฐานสี่ ท่านให้ดูกาย ดูเวทนาดูจิตดูธรรม ตัวนี้ตัวเป็นบอกให้เกิดสติ เกิดสมาธิเกิดปัญญาขอให้เกิด สันติ เกิดสติเกิดสันติเกิด พุทโธ เมื่อเรามีสติ สติคือผู้รู้ อยู่กับปัจจุบันธรรม อย่างที่เรากำหนดรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เพื่อต้องการให้เกิดสติอยู่กับปัจจุบัน การหายใจเข้าออกปกติธรรมดาของคนเราต้องมีทุกคน ท่านให้ดูอยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าออกเข้าออกตามสภาวะที่เป็นจริง ไม่ใช่คิดถึงลมเข้าลมออกในอนาคตหรือ ในอดีต ที่ผ่านมา ถ้าอยู่กับปัจจุบัน เนี่ยท่านบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าหายใจออกเป็นปัจจุบัน เนี่ยถ้ารู้เข้ารู้ออกเป็นปัจจุบันตลอดเวลาเนี่ย ท่านจะเกิดสติเกิดสติเมื่อมีสติก็จะเกิด คือสันติคือความสงบ จิตก็จะสงบ เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ย จิตนั่นแหละความสงบนั่นแหละเป็นอาหารของจิตของใจของเราคือความสงบ แต่ลมเข้าลมออกเป็นอาหารทางร่างกายเป็นอาหารที่ละเอียด แต่เพื่อได้ดูลมเข้าลมออก เป็นประจำได้เกิดสติอยู่แล้วเนี่ย นั่นแหละ ใจเราก็สงบ เมื่อใจสงบนั่นแหละเป็นอาหารของใจ เมื่อใจมีอาหาร ใจไปมีอาหารมันก็จะมีความรู้สึกสบาย มีความสุข จิตก็จะตื่นตัวจิตก็จะเบิกบานจิตก็จะแจ่มใส จิตจะมีความรู้สึก ว่าสบาย เมื่อเราจะทำอะไรก็แล้วแต่โยมจะอยู่ปกติหรือจะอยู่จะทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อ มีสติแล้วเนี่ย เราจะทำงานนั้นอย่างเพลิดเพลิน อย่างมีความสุขอย่างไม่เหนื่อยไม่หน่าย เกิดความรู้สึก ขมีขมันตื่นตัวกระตือรือร้น จิตใจจะคล่องแคล่วว่องไวมีความรู้สึก มีความสุขนั่นแหละคือสภาวะที่จิตใจของเรา มีพุทโธ มีพุทโธตื่นรู้เบิกบาน อยู่ที่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราตัวนี้แหละคือเรียกว่าสร้างเราก็จะได้กำไร ผลแห่งการปฏิบัติเกิดขึ้นที่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกายดูจิต ดูกายดูจิตอยู่กับปัจจุบันนี่แหละคือการภาวนาการปฏิบัติของเรา ชาวพุทธพุทธศาสนา เป็นคำสอน ที่ก่อให้เกิดความสงบความร่มเย็นที่จิตที่ใจของเรา เป็นการปฏิบัติขอให้เกิดมีขึ้นในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเราทุกคนตั้งใจ ทำ ลงมือทำลงมือปฏิบัติ มาดูกายดูจิตดูใจของเรานั่นแหละเป็นการภาวนาการปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ที่บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก ก็รวมแล้วก็อยู่ที่กายที่ใจเนี่ยมาสรุปลงตรงนี้ มาปฏิบัติอยู่ตรงนี้ คือมารู้เรื่องสิ่งที่ตรงนี้เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเราเป็นข้อปฏิบัติที่นำ ความสงบร่มเย็นให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเราเป็นบ่อเกิดความสงบ ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติญาติโยม ที่มาทำการปฏิบัติเป็นการบูชาคุณ หลวงพ่อซึ่งเป็นวันเกิดของหลวงพ่อ ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพวกเรา ท่านได้มา มีชีวิต ในการเจริญ 72 ปีและอายุพรรษาชีวิตในการบวชของท่าน ก็ยาวนานโยมตั้ง50 กว่าพรรษาเนี่ย ญาติโยมที่เกิดมา บางคนก็ยังอายุยังไม่ถึง50 ปีก็มีใช่ไหมโยมเนี่ย เพราะนั้นการที่ท่านมีชีวิตอยู่อย่างนี้ การปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ก็ถือว่าท่านมีความศรัทธามีความเลื่อมใส ท่านมอบกายถวายชีวิต กับพระพุทธธรรมสงฆ์ ในพระศาสนา ท่านมีความมุ่งมั่น ในการปฏิบัติ ก็ถือว่าหาได้ยากสำหรับพระที่บวชมามีอายุขนาดนี้มีภาษาอย่างนี้ มีข้อปฏิบัติอย่างนี้มีความมุ่งมั่นอย่างนี้ การปฏิบัติ เพราะนั้นศาสนาเรา ชาวพุทธพระพุทธเจ้า ท่านตรัสเอาไว้ว่าศาสนาพุทธเราจะเจริญงอกงาม ขึ้นมาได้นั้นต้องอาศัยบริษัททั้งสี่ ก็เริ่มแรกตั้งแต่บุคลากรเบื้องต้นก็คือพระภิกษุ แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา สมัยก่อนมีภิกษุณีโยมภิกษุณี แต่ภิกษุณีในฝ่ายเถรวาทเราเนี่ย ถือว่าขาดตอนไป ก็เลยยังไม่ถือว่าผู้บวชเข้ามาแล้วยังไม่เป็นภิกษุณีที่สมบูรณ์ ยังไม่ยอมรับในกลุ่มสังคมของ ฝ่ายเถรวาท คือฝ่ายพระที่เป็นฝ่ายเถรวาท แต่ฝ่าย มหายานเนี่ยมหายานนี่เขาก็ยอมรับว่ามีภิกษุณี จะไม่ขาดตอน จากประเทศจีนเมืองจีนที่ไต้หวันเนี่ย แต่ท่านี้เขาก็ ถือว่ายังมีภิกษุณีอยู่ แต่ ในสายของเถรวาท ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่ยอมรับ ว่ามีภิกษุณี แต่มีบุคคลที่เสริมขึ้นมาทดแทนภิกษุณีก็คือแม่ชี นี่คือว่าเป็น แต่ในระบบของเถรสมาคมเนี่ย ยังไม่ถือว่าเป็นนักบวช แต่ไม่รูปธรรมแล้วก็ถือว่าเป็นนักบวช เพราะว่ามีการเสียสละ ออกจากบ้านมาอยู่ที่วัด ไม่ใช่มีชีวิตที่ครองเรือน เป็นนักบวชเบื้องต้น ในการที่จะเข้าถึงในข้อปฏิบัติสืบต่อไป เรียกว่าถือศีลแปดเนี่ยโยมถือศีลแปดเนี่ยก็เป็นนักบวชระดับหนึ่ง เพราะว่าข้อปฏิบัติศีลแปดข้อ ข้อที่สามนี่ก็ถ้าเป็นศีลห้าก็เป็นกาเม คืออยู่ปกติอย่างชาวบ้าน แต่ถ้าเป็นศีลแปดก็เป็นพรหมจรรย์ เรียกว่าเว้นจากชีวิตคู่ ในการครองเรือน ตัวอย่าง หนึ่งเดียวไม่มีคู่ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกามารมณ์ทั้งหลาย นี่คือข้อปฏิบัติที่จะนำพาเข้าสู่ ในทางที่เกิดขึ้นในเรื่องของเมชี เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเราเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ศาสนาจะเจริญก้าวหน้า หรือจะเสื่อมหน้าเนี่ยเพราะอะไรเพราะบริษัททั้งสี่ ภิกษุสมัยก่อนก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอยู่ ภิกษุณีภิกษุก็เป็นบุคคลที่บวชเข้ามาแล้ว มีการศึกษาและเพื่อปฏิบัติ ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าใจเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้า เข้าใจเรื่องการปฏิบัติ สิ่งที่ตัวเองปฏิบัติได้เข้าใจแล้วเนี่ยนำมาบอกมาสอนแก่ บริษัท ที่ออกมาก็คือญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมาศึกษามาปฏิบัติบอกแนะนำคำสอนในสิ่งที่เป็นธรรมะจริงๆเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆ เป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้จริงๆมาบอกมาสอนให้ญาติโยมพุทธบริษัท ได้เข้าใจเรื่องของธรรมะในความจริงสิ่งที่มีอยู่กับพวกเราทุกคนนี่แหละ มาเพื่อปฏิบัติ ศึกษาได้เข้าใจแล้วญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า นำข้อปฏิบัตินั้นไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นกับเรา สามารถที่จะ ดับทุกข์ได้เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น มีความทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจของเราเนี่ย เราหาวิธีเอาธรรมะมาปฏิบัติ ให้จิตใจให้เราดับทุกข์ได้หมดทุกข์ได้นี่แหละคือข้อปฏิบัติ แต่ในยุคนี้สมัยนี้โยมประเทศไทยเรา พระเราในประเทศไทยเมืองไทยเราเนี่ย การหลากหลายของคำสอน นะบางทีเอาคำสอนจากศาสนาอื่น มาสอนโยม ทำออกนอก พระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้า ก็มีหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราพุทธบริษัทก็อาศัยตัวปัญญาเนี่ยให้ควรพิจารณา หาข้อเท็จจริงจากคำสอนที่ พระที่มาบอกมาสอน ก็จะมีหลากหลายนะโยม พูดถ้าเป็นหลากหลายก็เป็นลัทธิเกิดขึ้นมาในโลกในประเทศไทยนี่มากมายหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าคำสอนนั้นถูกต้อง แต่ที่เป็นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย มันเป็นอะไร ถ้าออกนอกใน มรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา นั่นคือไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเราอยู่ในมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ไม่ออกนอก ความเห็นที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นไปเพื่อปฏิบัติแล้ว เกิดความรู้สึก ดับทุกข์ได้ ไม่เป็นไปเพื่อก่อให้เกิดความทุกข์ เป็นสภาวะที่คำสอนพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราต้องปฏิบัติพุทธศาสนาจะเจริญงอกงามขึ้น ในจิตในใจของเราในการภาวนาการปฏิบัติ นั้นศาสนาจะเสื่อมเพราะใคร ก็เพราะพวกเรานี่แหละ ที่เป็นชาวพุทธนี่แหละ มาทำลายกันเอง มาทำลายเองศาสนาอื่น ลัทธิอื่นหรือศาสนาอื่นที่จะมาทิ่มแทงหรือจะมาทำลายเราไม่ได้ แต่พวกเราเนี่ยทำลายกันเองใช่ไหมยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหมญาติโยมตามสื่อต่างๆที่เกิดขึ้นนี่ ทำให้พระเราหรือญาติโยมเราด้วยกันทิ่มแทงกันเอง กล่าวร้ายกันเองเสียดสีกันเอง มีการทิ่มแทงกัน ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำการแสดงออกพฤติกรรม ก็ชาวพุทธเราด้วยกันนี่แหละพระเราด้วยกันนี่แหละโยม พระเราด้วยกันแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาด้วยกันนี่แหละ แต่มีความรู้สึกมีความเห็นที่แตกต่างกัน ที่มีกล่าวกันกล่าวทิ่มแทงกันว่าคนนี้ไม่ดี อยู่คนนี้ไม่ดีพระองค์นี้ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยไม่มันบอกว่าเราจะต้องแก้ไขอย่างไร เมื่อไม่ดีแล้วก็จะแก้ไขอย่างไร เราพูดกันคุยกันปรึกษากัน หาวิธีแก้ไขยังไงที่จะให้มีธรรมะอยู่กับ พระเราที่สมบูรณ์และมีอยู่กับ บริษัทซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์ ที่ความบกพร่องไม่มีการปรึกษามีแต่การทำลายทิ่มแทงกันเป็นเหตุทำให้ ความเสื่อมศรัทธาเกิดขึ้นกันในสังคมของเราของโลก เพราะนั้นในสื่อทั้งหลายก็หาวิธีการ เห็นพระบางองค์ ทำไม่ดีรูปเดียว เขาก็จะมากล่าวร้ายเสียดสีนินทาแล้วลงประโคมข่าว ว่าพระองค์นี้ทำไม่ดีแล้วก็ทำให้พุทธศาสนาเสื่อม ศาสนาเสื่อมแล้วเสื่อมแล้ว พุทธศาสนาเสื่อมแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีเหลืออีกแล้ว เพราะนั้นเป็นการทำลายศรัทธาความเชื่อของคน ผู้คนที่ยังไม่มีความศรัทธาที่ตั้งมั่น ยังจิตใจยังคลอนแคลนยังหวั่นไหวยังไม่เชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพุทธบริษัทเรามีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจมีศรัทธาตั้งมั่น อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย ถึงเขาจะไปพูดกล่าวเสียดสีนินทาอย่างอื่นจิตใจเราก็จะไม่หวั่นไหว เพราะเราเชื่อในหลักการวิธีการและข้อปฏิบัติ ของพระพุทธเจ้าของเรา เราไม่เชื่อเฉพาะตัวบุคคลไม่นับถือเฉพาะบุคคล เรานับถือของหลักการนับถือหลักการวิธีการคำสอนข้อปฏิบัติ ถึงใครจะไปไม่ปฏิบัติตามนะคือผู้ไม่ปฏิบัติตาม เขาก็ได้รับผลเหตุการณ์ การที่เขาได้รับทุกขเวทนาหรือได้ผลวิบากกรรมของเขาที่ทำไม่ดี เขาจะตกนรกเขาจะมีความทุกข์ของเขาจะเกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคลคนนั้น เขาผิดศีลผิดข้อปฏิบัติ เขามาอยู่ในศาสนาแล้วเขาไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเขาก็ได้รับทุกข์ของเขาเอง เขาจะตกนรกของเขาเองเป็นตัวบุคคล แต่ไม่ใช่เป็นตัวหลักการของคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นวิธีการหรือข้อปฏิบัติเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ยเขาก็หมดอยู่ในสภาวะ ที่จะเป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นคนที่กล่าวร้ายว่าพุทธศาสนาเสื่อมแล้วนั้น ความจริงแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าไม่เสื่อม ไม่เสื่อมโยม ตั้งมั่น มีความมั่นคงหนักแน่นอยู่ตลอดกาล โดยเฉพาะศีล ศีลห้านะโยมถ้าเราปฏิบัติผลก็ได้รับในการปฏิบัติ แล้วก็ องค์แห่งธรรมะคือมรรคมีองค์แปดยังเหลืออยู่ยังคงอยู่เนี่ยยังมีอยู่ คำสอนยังมีอยู่ถ้าเราปฏิบัติได้ เราจะเข้าใจ ในข้อปฏิบัติแล้วเราก็ได้รับผลในการปฏิบัติ เพราะนั้นเราอย่าไปเชื่อโดยที่คำคนกล่าวคำชวนเชื่อ แต่เราถือหลักการคำสอนพระพุทธเจ้า ตามที่เป็นจริงและมีความมั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว จิตใจที่หนักแน่น เหมือนเรา ปักหลักเอาไว้เนี่ย ไม่เอียงเอียง มีความมั่นคงถึงจะมีอะไรจะมาดึงมากระชากเราก็ไม่ไหวไปตามกระแสของสังคม เพราะเรามีความมั่นใจในข้อปฏิบัติของสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยคือความมั่นคงเกิดขึ้นแก่พวกเรา คือข้อปฏิบัติเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ให้มีความมั่นใจ ในคำสอนพระพุทธเจ้ามีความมั่นใจมั่นคงหนักแน่น ไม่หวั่นไหวใคร จะชักนำไปนับถือศาสนาอื่นเราก็ไม่เอาเพราะอะไรเราเห็นคุณค่าประโยชน์ เห็นประโยชน์จากข้อปฏิบัติคำสอนพระพุทธเจ้า มอบกายมอบใจถวายชีวิต ในสภาวะที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเนี่ย การแสดงออกด้วยความรู้สึกต่อพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ด้วยความรู้สึกที่ดี ต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมพระสงฆ์ตัวนี้ก็ดีแล้วโยม เราไม่กล่าวร้ายเสียดสีนินทาหรือ ทำลักษณะ ในสิ่งที่ไม่เคารพ เราเป็นชาวพุทธนี่เราต้องในลักษณะที่แสดงออกถึงความรู้สึกเคารพ กราบไหว้บูชา <coughs> ด้านกายและด้านจิตใจของเรา โดยเฉพาะพระพุทธรูปนี่เป็นรูปแห่งรูปธรรมที่เรามองเห็น เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เรา เป็นจุดเริ่มต้นให้ก่อเกิดศรัทธา เลื่อมใส การกราบไหว้ พระพุทธรูปนี่โยม เราไม่ได้กราบไหว้อิฐหินปูนทรายนะ ไม่ได้กราบหินไม่ได้กราบทราย ไม่ได้กราบปูน เรากราบสภาวะคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ในศาสนาอื่นเขาจะมองเห็นว่าเรากราบหินกราบดินกราบทราย แต่เราไม่ได้กราบอิฐหินหินทรายกราบคุณของพระพุทธเจ้า คือคุณความดีของพระพุทธเจ้าของเรา เป็นรูปที่เราแสดงออกเป็นรูปสมมติ แต่เราถึงคุณค่าแห่งคุณงามความดีที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พุทธปฏิบัติและก่อให้เกิดพุทโธรู้ตื่นเบิกบานเกิดขึ้นในจิตใจของเราเพราะนั้นเราจะลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาด ใจเราก็จะผ่องแผ้วเราก็จะสบายเราจะมีความสุข เพราะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็ได้มาแสดงออก ถึงความรู้สึกดีต่อหลวงพ่อพระครูภาวนาสรคุณซึ่งวันเกิดของท่าน เราก็มีความรู้สึกอยากให้ท่านมีอายุยืนยาว ยาวยาวสืบต่อไปเพราะอาศัยที่เรามีบุญได้บุญปฏิบัติแล้วได้บุญแล้วก็ พลังบุญนี่แหละ ส่งเสริมและก็สนับสนุนอวยพรให้หลวงพ่อท่านมีอายุยืนยาวนานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้พวกเราทั้งหลาย ส่วนนี้อาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในการทำกิจกรรมส่วนนี้ขอความสุขสวัสดีความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ